สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารู้จักกับเห็ด Portobello นะคะ เห็ด Portobello หรือว่าเห็ดกระดุมสีน้ำตาลนะคะ เห็ดนี้นะคะจะเพาะเลี้ยงนะคะในประเทศที่มีอากาศหนาวนะคะ ลักษณะของเห็ดนะคะ ก็จะมีลักษณะสีน้ำตาล ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดก็ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วได้นะคะ ออกผลผลิตทั้งปีเลยนะคะ ประโยชน์ของเห็ด Portobello นะคะ ในดอกของเห็ด Portobello นะคะ จะมีเอนไซม์นะคะ ช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยลดความเครียด ความวิตกนะคะ อีกทั้งยังยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์ของเห็ด Portobello นะคะ แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่นผัดซีอิ๊ว ทำซุปเห็ดน้ำแดง ผัดเห็ดน้ำมันหอย ย่างเห็ดนะคะ หรือว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์เห็ดก็ได้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะทำเมนูผัดเห็ดน้ำมันหอยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มหั่นเห็ดก่อนนะคะ หั่นเห็ดเป็น เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อทำการผัดนะคะ เห็ดนี้จะมีลักษณะที่เนื้อหนานะคะ แล้วก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เพื่อสะดวกในการผัดแล้วก็ในการรับประทาน แต่ว่าเห็ดนี้สุกง่ายนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ถ้าผัดนานก็เห็ดก็จะเละนะคะ ก็พอสุกแล้วเราก็ยกออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะหั่นในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะก็หั่นเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อเห็ดค่ะก็จะเป็นอย่างนี้สีขาวอย่างนี้นะคะ เนื้อแน่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะเลยค่ะ กระทะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผัดเห็ดพอสโตเบโร เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ กรุบกรับอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือเห็ดอยู่สองดอกค่ะ ผัดไปหนึ่งดอกนะคะ ก็จะเหลือสองดอกก็จะเอาไว้ผัดครั้งต่อไป เพื่อนๆดูขนาดนะคะ ขนาดของเขาใหญ่มากเลย ใหญ่เกือบเท่าหนึ่งของจานเลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดดอกของเขานะคะ ก็จะเอาไว้ผัดครั้งต่อไปค่ะ ทำอาหารอย่างอื่นบ้างนะคะ ขนาดดอกใหญ่มากเลยเนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อืม อร่อยค่ะ ยกนิ้วเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ